เติมความสดชื่นได้ทุกวันด้วย S Attitude High C สูตรใหม่ไม่เติมน้ำตาล มีวิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เบต้ากลูแคน และสารอาหารอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ใหม่ S Attitude High C อร่อย ชงง่าย ได้ประโยชน์เต็ม ๆ
สั่งซื้อได้ที่แอดมิน บทที่สองร้อยสามสิบสอง สวีชิงไม่มีนิสัยชอบฟังคำพูดสุดท้ายของคนอื่น และไม่มีความคิดที่จะรับทาสท้ายที่สุดแล้วหัวใจของผู้คนก็คาดเดาไม่ได้แทนที่จะกังวลว่าจะถูกแว้งกัดในอนาคต เป็นการดีกว่าที่จะฆ่าเขาโดยตรง ส่วนศัตรูนั้นความคิดของเขาตั้งแต่ต้นจนจบก็คือ ศัตรูที่ตายไปแล้วจะปลอดภัยที่สุด และยิ่งถูกฆ่าเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เขาอยู่ในหงหยวนที่ไม่คุ้นเคย แม้ว่าเขาจะซุ่มซ่อนมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนและสังเกตอย่างระมัดระวังอย่างยิ่ง แต่เขารู้ดีว่าสถานที่แห่งนี้แห้งแล้งเกินไปและสภาพแวดล้อมก็รุนแรงดังนั้นแม้ว่าเขาจะออกจากลิตูไปเองเขาก็จะแสร้งทำเป็นเพียงเพิ่งมาที่นี่ มาเพื่อพัฒนาผู้ศรัทธาในเวลาเดียวกันค่ายเก็บกวาดที่ใกล้ที่สุดในพื้นที่โดยรอบอยู่ห่างออกไปเป็นร้อยลี้ ซึ่งหมายความว่าการต่อสู้ระหว่างสวีชิงและสำนักวัชระนั้นจมอยู่ใต้สายลมและหิมะและมีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่มีใครเห็นมัน ยิ่งไปกว่านั้นตัวเขาเองได้ใช้เครื่องรางกลายร่างตลอดกระบวนการทั้งหมด และเรือฟาโจของเขาถูกปลอมแปลงทั่วทั้งลำ ดังนั้นคนเดียวที่ได้เห็นเรือของเขาที่แท้จริงคือจางซานการบรรลุสิ่งเหล่านี้เป็นขีดจำกัดที่สวีชิงสามารถทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบและยังมีข้อบกพร่องอยู่ แต่สวีชิงก็รู้ดีว่าเหตุผลที่การเดินทางของเขาดำเนินไปอย่างราบรื่นก็คือบรรพบุรุษของสำนักวัชระทำนายผิดในเรื่องของเวลา อีกฝ่ายยังประเมินความเร็วของการเติบโตของเขาต่ำเกินไป ที่สำคัญกว่านั้นอีกฝ่ายไม่สามารถจินตนาการได้ว่าเขามีอาวุธหนักที่สามารถโจมตีด้วยวิธีการศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถคุกคามพลังยุทธในระดับสร้างรากฐานได้ท้ายที่สุดแล้วสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากและมีคุณค่าอย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อสร้างเรือลำนี้สวีชิงไม่เพียงแต่ใช้คราบกิ้งก่าทะเลศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังใช้หินอาถรรพ์นับหมื่นก้อนอีกด้วย เตรียมตัวขนาดนี้จะเสียเปรียบได้ยังไง ในขณะนี้ลมและหิมะกำลังส่งเสียงโหยหวนและความหนาวเย็นก็แผ่ไปทั่วถิ่นทุรกันดาร พลังศักดิ์สิทธิ์จากเรือฟาโจถูกรวบรวมจนถึงขีดสุดในขณะนี้ เมื่อสวีชิงลดมือขวาลงหนามอันแหลมคมที่ด้านหน้าของเรือฟาโจก็ส่องประกายด้วยแสงพราว สีทองเมื่อมองจากพื้นสู่ท้องฟ้าจะเห็นว่าแม้เกล็ดหิมะขนห่านจะทำเครื่องหมายท้องฟ้าราวกับม่าน แต่ก็ไม่สามารถปกปิดความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในแสงสีทองนั้นได้ ความศักดิ์สิทธิ์นั้นดูเหมือนจะสามารถระงับวิญญาณและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ ทำให้บรรพบุรุษของสำนักวัชระคำรามอยู่ในใจ และความกลัวในดวงตาของเขากลายเป็นสาร ผสมเข้าไปในจิตใจของเขาและกลายเป็นหมอกควันปกคลุมทุกส่วนของร่างกายและจิตใจไปแล้ว เมื่อเห็นว่าธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์กำลังจะระเบิดด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะถูกทำลายทั้งร่างกายและจิตใจและตกลงมาสู่โลกนี้ เมื่อเห็นว่าสวีชิงไม่ได้ให้โอกาสเขาได้พูดบรรพบุรุษของสำนักวัชระก็แสดงความมุ่งมั่นในสายตาของเขา และเขาก็คำรามอย่างดุเดือดและมีบางอย่างเกิดขึ้นที่สวีชิงยังคาดไม่ถึง เมื่อการโจมตีศักดิ์สิทธิ์ของสวีชิงกำลังจะระเบิดเขาก็ดำเนินการกับตัวเองล่วงหน้า ทันใดนั้นบรรพบุรุษของสำนักวัชรารีบยกมือขวาขึ้นและเอาฝ่ามือฟาดบนหน้าผากตัวเองต่อหน้าสวีชิง ด้วยเสียงปังขณะที่การฝึกฝนการสร้างรากฐานของเขาระเบิด และราวกับว่าเขากลัวว่าจะไม่ตายด้วยการตบกระบาลตัวเองเพียงครั้งเดียว เขาก็หยิบมีดพกออกมาด้วยมือซ้ายแล้วแทงมันเข้าไปในหน้าอกและหัวใจของเขา ด้วยกำลังทั้งหมดของเขาเพื่อทำให้ดาบที่เจาะหัวใจของตัวเองแตกเป็นชิ้นๆเศษชิ้นส่วนแหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วนที่มาจากพลังเวทแห่งพลังยุทธระดับสร้างรากฐานของเขาระเบิดในร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง และหน้าผาก็แตกทรุดตัวลงโดยตรงและทุกอย่างหายไปจากคอขึ้นไปทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตาชั่วครู่ต่อมา ศพของบรรพบุรุษของสำนักวัชระที่ไม่มีหัวและขาดวิ่นก็ตกลงมาจากท้องฟ้าโดยตรง สวีชิงดวงตาเบิกกว้างและเขาก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเผ่าพันธุ์อื่นเหรอแกล้งตายใช่ไหม เขามองดูศพที่ล้มลงกับพื้นและรู้สึกถึงการหายใจไม่ออกและรูปลักษณ์ที่ทรุดโทรมซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่มีชีวิตเลย สวีชิงไม่เคยเห็นสถานการณ์ที่มนุษย์สามารถแสร้งทำเป็นตายได้หลังจากที่ศีรษะของเขาขาดและร่างกายของเขาเหลือเพียงครึ่งเดียว และการรับรู้ที่อีกฝ่ายมอบให้เขานั้นไม่ใช่ต่างเผ่าพันธุ์ สิ่งนี้ทำให้สวีชิงลังเลเมื่อต้องฆ่าผู้คนเป็นครั้งแรก เขาไม่รู้ว่าจะเสียความศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่าที่มีจำกัดของตัวเองไปและระเบิดใส่ศพต่อไปหรือไม่ แม้ว่าเขาจะฆ่าคนไปมากมายตั้งแต่เขายังเป็นเด็กก็ตาม ฉากนี้ยังคงทำให้เขาสับสนและเป็นครั้งแรกที่เขาเคยพบยังไงก็ตามเขายังสามารถยับยั้งเรือฟาโจของเขาได้ บทที่ สองร้อยสามสิบสาม แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงโบกเม็ดฝนให้ปรากฏฝนดาบขึ้น เดินตรงไปยังซากศพของบรรพบุรุษของสำนักวัชระ และพุ่งเข้าโจมตีครั้งสุดท้ายทันที ในระหว่างที่มีเสียงคำรามศพของบรรพบุรุษของสำนักวัชระก็ยิ่งแตกสลายและกระจัดกระจายอยู่บนพื้น แต่ในขณะนี้มีเงาวิญญาณลวงตาอยู่บนศพที่ตกลงมาและเงาวิญญาณไม่ชัดเจนนักตัวสั่นในสายลมและหิมะและดูเหมือนว่าจะสลายไปเมื่อใดก็ได้ และหากตั้งใจมองอย่างระมัดระวัง แม้ว่าจะพร่ามัวมากแต่ก็ยังเผยให้เห็นรูปร่างหน้าตาของบรรพบุรุษของสำนักวัชระอย่างคลุมเครือ แต่เงาวิญญาณนี้ไม่มีความหมายใดๆของวิญญาณที่ตายแล้วแต่มีสัมผัสของความคล่องตัวอยู่บ้าง สิ่งนี้ขัดแย้งกันมากและคลุมเครืออย่างเห็นได้ชัดแต่การรับรู้ของสวีชิงนั้นฉลาดและชัดเจน ดวงตาของสวีชิงหรี่ลงและในขณะที่เจตนาฆ่าปรากฏขึ้นอีกครั้งในดวงตาของเขา วิญญาณบรรพบุรุษของสำนักวัชระก็แกว่งไปมาและด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากเขาก็ตรงไปยัง แท่งเหล็กสีดำที่ตกลงบนพื้นดินที่อยู่ไม่ไกล ทันใดนั้นดูเหมือนเขาจะเดินทางผ่านความว่างเปล่าและปรากฏตัวตรงข้างแท่งเหล็ก สีหน้าของเขาดูวิตกกังวลราวกับว่าเขากำลังแข่งกับชีวิต กลัวว่าสวีชิงจะสังหารเขาก่อนที่เขาจะเข้าใกล้แท่งเหล็ก ในชั่วพริบตาเงาวิญญาณของเขาก็รวมเข้ากับแท่งเหล็กอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้แท่งเหล็กสีดำตกตะลึงอย่างมากแสงสีดำบนนั้นหนาขึ้นและความเย็นที่แรงกว่าเดิมก็ฉายออกมาบนแท่งเหล็ก แม้จะดูแผ่วเบาแต่ก็มีแสงพุ่งออกมาราวกับเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธอาถรรพ์ สวีชิงตกตะลึงเป็นครั้งที่สองนับตั้งแต่การต่อสู้ หลังจากที่เขาบูชาเจ็ดเนตรโลหิตไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้จักการฝึกฝนหรือกลยุทธ์เพียงเล็กน้อยเหมือนเมื่อก่อน เมื่อมองดูแท่งเหล็กสีดำของเขา ลมหายใจของเขาก็เร็วขึ้นเล็กน้อย เขาสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในแท่งเหล็กของเขาได้อย่างรวดเร็ว กลายเป็นวิญญาณสิงอยู่ในอาวุธหรือ ในโลกนี้มีความแตกต่างมากมายระหว่างสมบัติหนักและอาวุธอาถรรพ์ และหนึ่งในความแตกต่างก็คือ สมบัติหนักไม่มีวิญญาณในขณะที่อาวุธอาถรรพ์มีวิญญาณ แน่นอนว่ามันไม่ได้หมายความว่าเมื่อสมบัติหนักมีวิญญาณแล้ว มันจะกลายเป็นอาวุธอาถรรพ์ได้แต่เมื่อมีวิญญาณอยู่ในอาวุธมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นอาวุธอาถรรพ์ได้ สวีชิงนิ่งเงียบและทันใดนั้นเขาก็ยกมือขวาของเขาขึ้นบนอากาศ ทันใดนั้นแท่งเหล็กสีดำก็พุ่งออกมา และเขาก็คว้ามันไว้ในมือทันทีเขามองดูมันอย่างเย็นชาเป็นเวลานาน มือขวาของเขาบางครั้งแน่นบางครั้งก็คลายออกหลังจากนั้นมันก็เงียบ เขารู้สึกว่าแท่งเหล็กสีดำของเขามีวิญญาณอยู่จริงๆและวิญญาณที่อยู่ในอาวุธนี้ เป็นบรรพบุรุษของสำนักวัชระ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายใช้กลวิธีแบบไหนเนื่องจากเขาริเริ่มทุบตีตัวเองจนตาย จากนั้นจึงริเริ่มเปลี่ยนวิญญาณของเขาให้เป็นวิญญาณประจำอาวุธ จากนั้นเขาก็เลือกที่จะเข้าไปในแท่งเหล็กอย่างแข็งขัน ไสหัวออกไปซะ สวีชิงรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยและตะโกน ทันใดนั้นแท่งเหล็กก็สั่นไหวและเงาลวงตาของบรรพบุรุษสำนักวัชระก็โผล่ออกมาเมื่อมองดูการแสดงออกของสวีชิงร่างกายของเขาก็สั่นเทาและเขาก็รีบยิ้มอย่างขอโทษ ท่านอาจารย์เหตุใดท่านจึงเรียกข้าพเจ้าเหรอครับ คำพูดของเขาช่างชำนาญมากสีหน้าของเขาดูสอพลอไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใดดูเหมือนว่าเขาจะฝึกฝนมาเป็นเวลานานซึ่งจริงๆแล้วเป็นเช่นนั้น บรรพบุรุษของสำนักวัชระเป็นคนระมัดระวังและรอบคอบมาตลอดชีวิตและเขาก็ชอบอ่านหนังสือด้วยโดยเฉพาะหนังสือโบราณ เขามีความคิดและรู้ดีว่าในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหานี้ระดับพลังยุทธของเขาไม่มีอะไรเลยเขาไม่สามารถเปิดใช้งานการระเบิดพลังได้และสำนักนั้นก็เล็กเกินไปดังนั้นมันจึงง่ายที่จะถูกทำลายสิ่งที่กล่าวถึงในหนังสือโบราณบอกว่าหินลับคมรุ่นแรกสำหรับคนมีโชคลาภ สำหรับหินลับคมดังกล่าวในหนังสือโบราณนับไม่ถ้วนที่บรรพบุรุษของสำนักวัชระได้อ่านทุกคนเสียชีวิตอย่างน่าสังเวชโดยไม่มีข้อยกเว้นและไม่มีใครรอดชีวิตดังนั้นเขาจึงหวาดกลัวและกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเขา แต่เขาไม่เต็มใจที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดและเข้าสู่ความสันโดษ เมื่อหลายปีก่อนแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะไม่โชคร้ายนัก เพื่อความปลอดภัยแต่เขาก็ยังคงเตรียมการในเวลานั้นและฝึกฝนทักษะบางอย่างที่เขาได้รับมาจากซากปรักหักพังอย่างลับๆเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก แต่ทว่าคนปกติจะไม่ฝึกฝนวิธีบ้องบ้องแบบนี้ เพราะมันมีเพียงหน้าที่เดียวนั่นคือการเสียสละตัวเองเพื่อให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนอาวุธอาถรรพ์ และอัตราความล้มเหลวก็สูงมากเมื่อหากล้มเหลวเขาก็จะเสียหายยับเยิน อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษของสำนักวัชระก็ยังให้ความสำคัญกับวิธีการที่เหลืออยู่นี้มากเขาเชื่อว่ามันจะเป็นอีกชีวิตหนึ่งสำหรับเขา ดังนั้นเขาจึงไม่เคยหยุดฝึกฝนและดูเหมือนว่าเขาจะมีความสามารถในด้านนี้อยู่บ้าง เขารู้สึกว่าหากวันหนึ่งในอนาคต เขาจะถูกฆ่าจริงๆมันคงเป็นเรื่องยากที่จะได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น หากกรณีนั้นเขาจะสัญญาด้วยวาจาว่าจะภักดีต่อเจ้านายของเขาตลอดไป แม้ว่าบางสิ่งเช่นยันแห่งชีวิตและความตายจะถูกปลูกไว้ แต่ก็ยังไม่มั่นคงและสามารถใช้เป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดายและโยนทิ้งไปหลังการใช้งาน สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือการเป็นวิญญาณอาวุธของอาวุธคู่ต่อสู้ ท้ายที่สุดแล้วผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ยังคงให้ความสำคัญกับอาวุธอาถรรพ์เป็นอย่างมาก ความคิดนี้มีความมุ่งมั่นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาอ่านหนังสือโบราณมากขึ้น จนถึงทุกวันนี้วิธีกลายเป็นวิญญาณในอาวุธที่เขาฝึกฝนมาตลอดชีวิตในที่สุดก็ได้ถูกนำมาใช้ ทำให้เขาได้รับความหวังอันริบหรี่จากสถานการณ์ที่ไม่สามารถอยู่ได้ ในขณะนี้สวีชิงเริ่มหงุดหงิดกับคำเยินยอของอีกฝ่ายมากขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผชิญกับสถานการณ์นี้และสวีชิงลังเลว่าจะฆ่าเขาดีหรือไม่ แต่อาวุธอาถรรพ์นั้นก็ล้ำค่าเกินไป คุณกลายเป็นวิญญาณในอาวุธได้อย่างไร สวีชิงถามอย่างเย็นชา บรรพบุรุษของสำนักวัชระแสดงความโปรดปรานอย่างรวดเร็วและพูดเสียงดัง ข้าพเจ้ามีความฝันเมื่อหลายปีก่อนเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ในความฝันข้าพเจ้าเห็นว่าในอนาคตข้าพเจ้าจะได้พบกับเจ้าแห่งโชคชะตา ผู้ทรงประทานพิธีล้างบาปอันอ่อนโยนแก่โลกที่รกร้างและโหดร้ายนี้ ในเวลานั้นข้าพเจ้ารู้สึกสะเทือนใจมาก จึงสาบานว่าจะติดตามเขาดังนั้นข้าพเจ้าจึงใช้เวลาทั้งหมดด้วยทรัพยากรทางการเงิน ข้าพเจ้าจึงซื้อวิธีการที่เหลือและฝึกฝนวิธีที่จะกลายเป็นวิญญาณอาวุธ สำหรับสิ่งนี้ข้าพเจ้าจึงเตรียมพร้อมเสมอ จงพูดให้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อย ดวงตาของสวีชิงเย็นชาเจตนาฆ่าผุดขึ้นในดวงตาของเขาทำให้บรรพบุรุษสำนักวัชระมองดูแล้วสั่นเทาและแอบกระซิบกับตัวเองว่าโชคดีที่เขาฉลาดและเด็ดขาดกับตัวเอง แล้วเขาก็ทุบกระบาลตัวเองจนตายอย่างรวดเร็วก่อนที่เด็กจะแก้แค้นได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็ใช้ประโยชน์จากความประหลาดใจของคู่ต่อสู้และเริ่มแปลงร่างเป็นวิญญาณอาวุธ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นเขาจึงจะสามารถรอดจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังได้ เพราะเขาทำอะไรไม่ได้จริงๆลูกหมาป่าตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้าเขานับตั้งแต่พ่อหลวงรอห้าได้ทรงเลิกทาสไอ้หมอนี่ก็ไม่มีความตั้งใจที่จะเลี้ยงดูทาสอย่างเขาเลย มีเพียงความตั้งใจเดียวคือจะทำลายเขาให้ได้จริงๆและแม้ว่าตัวเองจะตายไปแล้วถึงกระนั้นเขาก็ยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองจะตายซ้ำซ้อนหรือเปล่า ความสามารถในการหาทางออกจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังเช่นนี้ทำให้บรรพบุรุษของสำนักวัชระรู้สึกเหนื่อยล้าและรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยสำหรับเขา เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็รีบตอบด้วยเสียงโทนต่ำโดยบอกความจริงหลังจากพูดแล้วเขาก็ท่องมนต์เพื่อปล่อยรังสีแห่งจิตวิญญาณของเขาเองและส่งมันไปให้สวีชิง นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการรับรู้ว่าสวีชิงคือเจ้านายของเขา หลังจากได้ยินสิ่งนี้สวีชิงก็เหลือบมองวิญญาณของบรรพบุรุษสำนักวัชระ แล้วมองไปที่แท่งเหล็กสีดำเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาบางครั้งก็เพิ่มขึ้นและบางครั้งก็ลดลง บรรพบุรุษสำนักวัชระที่อยู่ด้านข้างตกใจกลัวและแสดงความจงรักภักดีอย่างรวดเร็ว พลางพูดออกมา ท่านอาจารย์ชีวิตฉันไร้ค่าตอนนี้ฉันเป็นวิญญาณแห่งอาวุธและฉันสามารถช่วยอาวุธวิเศษของอาจารย์ให้คมขึ้นได้และมีการเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าฉันจะเป็นเพียงวิญญาณอาวุธแต่ก็เป็นวิญญาณระดับพลังยุทธของการสร้างรากฐานนะครับ อาวุธอาถรรพ์อันหนักหน่วงแบบนี้ก็จะยิ่งหายากและด้วยพรของฉันมันก็ทรงพลังมากขึ้น และในอนาคตฉันยังคงมีประโยชน์มากมาย แต่ด้วยคำพูดจากท่านอาจารย์ท่านยังสามารถฆ่าฉันได้ทุกเมื่อ ท่านอาจารย์อย่าเพิ่งรีบฆ่าฉันเลยมียาเม็ดที่กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างบนร่างกายของฉันซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ให้ตายเถอะอาจารย์ท่านสามารถปรับปรุงการฝึกฝนของท่านได้มากหลังจากกินมันแล้ว และฉันยังมีบ้านสมบัติอยู่ใต้ดินในสำนักของฉัน ซึ่งมีหน้าไม้ที่ใช้เฉพาะกับเรือฟาโจของสาวกยอดเขาที่เจ็ดแห่งเจ็ดเนตรโลหิต สำหรับฉันไม่มีเรือฟาโจมันใช้ไม่ได้เดิมทีตั้งใจว่าจะให้เป็นของขวัญแก่ท่านนั่นแหละ ท่านอาจารย์เราต้องรีบออกไปโดยเร็วเพื่อนจอมยุทธที่ฉันเชิญเมื่อไม่กี่วันก่อนจะมาถึงเกือบเกือบพรุ่งนี้ นอกจากนี้ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีผู้ส่งสารจากลีตูมาด้วย บรรพบุรุษของสำนักวัชระรู้ดีว่าตั้งแต่เขาเลือกคุกเข่า เขาจะต้องคุกเข่าลงสุดๆด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถอยู่รอดได้ สวีชิงไม่มีการแสดงออกบนใบหน้าของเขา โบกมือเพื่อกำจัดวิญญาณของคู่ต่อสู้ออกไป คว้ามันขึ้นมาจากอากาศและหยิบถุงเก็บของบนร่างของบรรพบุรุษสำนักวัชระ ออกมาจากนั้นเขาก็กำลังจะทำลายร่างกายและกำจัดร่องรอยทั้งหมด แต่บรรพบุรุษของสำนักวัชระรีบหยุดยั้งเขา ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์นั่น ถุงเก็บของนี้เป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงฉันยังมีอยู่หนึ่งใบและฉันใช้ยันเพื่อปกปิดมันไว้ ในเวลานี้สวีชิงมองลึกลงไปที่บรรพบุรุษสำนักวัชระ บทที่สองร้อยสามสิบสี่ความจริงที่ไม่เคยรู้ ด้วยความช่วยเหลืออย่างขยันขันแข็งของบรรพบุรุษสำนักวัชระ สวีชิงพบลูกปัดที่เก็บซ่อนอยู่บนร่างของบรรพบุรุษ วัตถุนี้ถูกฝังอยู่ในเนื้อและเลือดของเขา ของข้างในนั้นมีไม่มากมีแค่สามอย่างเท่านั้น นอกจากนี้ยังเป็นตั๋ววิญญาณซึ่งมีมูลค่าเท่ากับหินอาถรรพ์ห้าร้อยก้อน รายการที่สองคือกล่องหยกซึ่งดูเหมือนว่าจะมีหน้าที่ในการเก็บยาเม็ดและเห็นยาเม็ดสีม่วงอยู่ข้างในซึ่งกำลังเก็บไว้ อันที่สามคือแผ่นหยกสามแผ่นซึ่งบันทึกทักษะของสำนักวัชระและวิธีการตกค้างของวิญญาณอาวุธที่เขากล่าวถึงก่อนหน้านี้ สำหรับถุงเก็บของที่ใช้ปิดนั้นมันเต็มไปด้วยสิ่งของเบ็ดเตล็ดมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยหินอาถรรพ์ ราวกับกังวลว่าสวีชิงจะไม่พอใจบรรพบุรุษสำนักวัชระรีบพูดด้วยเสียงต่ำ อาจารย์เอาไปครั้งที่แล้วตอนนี้ก็เหลืออย่างที่เห็น แสดงว่าตอนนั้นคุณใช้ยันปิดถุงเก็บของในศาลาสมบัติของสำนักไว้ใช่ไหม สวีชิงถามช้าๆ ใช่ใช่ครับ บรรพบุรุษของสำนักวัชระตัวสั่นและกระซิบ สวีชิงไม่ได้พูดอะไรหลังจากทำลายศพแล้วเขาก็ไปที่ซากปรักหักพังของประตูภูเขาของสำนักวัชระเพื่อค้นหาและพบห้องลับที่เขากล่าวไว้ มันก็ว่างเปล่าเช่นกันยกเว้นหน้าไม้ที่มีลักษณะคล้ายอาวุธอาถรรพ์ แท้จริงแล้วดังที่บรรพบุรุษของสำนักวัชระกล่าวว่าวัตถุนี้ใช้ได้เฉพาะบนเรือฟาโจเท่านั้นและต้องมีรูปแบบเฉพาะจึงจะเปิดใช้งานได้ สวีชิงมองดูและนำมันออกไป หลังจากนั้นทั่วบริเวณสำนักวัชระก็ถูกตรวจค้นอีกครั้ง แต่สถานที่นี้ยากจนเกินไปและสาวกที่เสียชีวิตก็ไม่มีค่าอะไรเลย มีเพียงเจ้าสำนักและผู้อาวุโสเท่านั้นที่ค้นหาของมีค่าแล้วก็ค่อยยังชั่วบ้าง ท่านอาจารย์ทำงานได้ดีในการฆ่าผู้ทรยศเหล่านี้ เมื่อเร็วๆนี้พวกเขาได้เข้าร่วมกองกำลังอย่างลับๆและกำลังเตรียมที่จะทรยศต่อนิกายในขณะที่ฉันอยู่อย่างสันโดษ เดิมทีฉันวางแผนที่จะทำความสะอาดนิกายด้วยตัวเองอยู่เช่นกันครับ สวีชิงเพิกเฉยต่อความจริงของคำพูดของบรรพบุรุษสำนักวัชระ หลังจากค้นหาสักพักร่างของสวีชิงก็ค่อยๆหายไปในสายลมและหิมะในพริบตา ท้องฟ้าสีดำเต็มไปด้วยเกล็ดหิมะจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงมาจากท้องฟ้าและแผ่กระจายไปทั่วที่ราบสีแดง เมื่อมองดูสีแดงดั้งเดิมของโลกก็หายไปและกลายเป็นสีขาว ลมพัดแรงและกลิ้งไปด้วยหิมะราวกับจะพัดผ่านความหนาวเย็นไปทุกมุมโลก หนาวนี้หลายคนจะตาย สวีชิงย่อคอเสื้อและควบฝีเท้าไปในถิ่นทุรกันดาร แทนที่จะกลับไปที่ค่ายเก็บกวาด เขารีบเร่งตลอดทั้งคืนไปยังเมืองที่อยู่ชายขอบของที่ราบแดง เราต้องกลับไปที่เจ็ดเนตรโลหิตโดยเร็วที่สุดเราไม่สามารถอยู่ที่นี่เป็นเวลานานได้ สวีชิงพูดเบาๆขณะที่เขาพูดมีแสงสลัวสลัวแวบขึ้นมาในดวงตาของเขาและเขามองไปที่กระเป๋าหนังที่มีแท่งเหล็กสีดำ สวีชิงยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะกำจัดบรรพบุรุษของสำนักวัชระที่กลายเป็นวิญญาณอาวุธโดยสิ้นเชิงหรือไม่ ในขณะที่วิ่งด้วยความเร็วเขากำลังชั่งใจในใจและถามอย่างใจเย็นเกี่ยวกับลัทธิลิตู เมื่อตระหนักว่าชีวิตของเขายังไม่ปลอดภัย บรรพบุรุษของสำนักวัชระก็รู้สึกขมขื่นและกังวลขณะเดียวกันเขาไม่กล้าปิดบังอะไรและบอกทุกสิ่งที่เขารู้ตามความเป็นจริง ลัทธิลีตูเป็นกองกำลังขนาดยักษ์ในทวีปหนานหวงที่มีชื่อเสียงพอๆกับเจ็ดเนตรโลหิต ดินแดนสีม่วงและหุบเขาแห่งความจริงนอกจากนี้ยังมีรากฐานในหวังกู่สาขาในทวีปหนานหวงนี้เป็นสาขาของมัน ส่วนรากฐานอยู่ที่หวังกู่ หวังกู่หรือ สวีชิงเหลือบมองบรรพบุรุษของสำนักวัชระแม้ว่าตอนนี้เขาจะรู้เกี่ยวกับพลังของทวีปหนานหวงแล้ว แต่เห็นได้ชัดว่าเขาก็ไม่รู้มากเท่ากับบรรพบุรุษของสำนักวัชระ ซึ่งเป็นผู้ที่มีพลังยุทธที่ระดับของการสร้างรากฐาน เมื่อได้ยินความสงสัยในคำพูดของสวีชิง บรรพบุรุษสำนักวัชระก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่จะแสดงคุณค่าของเขาแล้ว เขาจึงพูดอย่างรวดเร็ว ท่านอาจารย์ยกเว้นดินแดนสีม่วงซึ่งเป็นกองกำลังท้องถิ่นที่แท้จริง ส่วนกองกำลังหลักทั้งสี่ในทวีปหนานหวงไม่ได้ตั้งอยู่ในทวีปหนานหวง ท่านอาจารย์ดูอย่างเจ็ดเนตรโลหิตที่คุณอยู่นั้นเป็นเรื่องปกติที่สุด ยอดเขาทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวแต่จริงๆแล้วยอดเขาแต่ละลูกนั้นเป็นอิสระ พวกเขาแค่เห็นด้วยกับกฎของเจ็ดเนตรโลหิต ปฏิบัติตามกฎและค่อยๆรวมเข้าด้วยกันเป็นเวลาหลายปีก็เท่านั้น เหตุผลสำหรับเรื่องนี้ก็เพราะเจ็ดเนตรโลหิตในทวีปหนานหวง จริงๆแล้วยอดเขาทั้งเจ็ดเป็นกิ่งก้านที่สร้างขึ้นโดยเจ็ดนิกายที่ใหญ่ที่สุดในพันธมิตรเจ็ดนิกายของพื้นที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ในทวีปหวังกู่ สาขาดังกล่าวเหมือนกับเผ่าพันธุ์มนุษย์อื่นๆในทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีสถานประกอบการบนเกาะที่เราอาศัยอยู่ แต่หนานหวงโจวเป็นหนึ่งในเกาะที่ใหญ่ที่สุดในทะเลไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นกิ่งก้านที่นี่จึงทรงพลังมาก สำหรับหุบเขาแห่งความจริงนั้นลึกลับมากและฉันไม่รู้จักพวกเขาดีนัก ดวงตาของสวีชิงหรี่ลงนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินสิ่งเหล่านี้ เจ็ดพันธมิตรของทวีปหวังกู่งั้นหรือ ทวีปหวังกู่ใหญ่เกินไปและเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดมีเพียงสถานที่นี้ แต่ถึงกระนั้นสถานที่แห่งนี้ก็กว้างมากฉันไม่เคยไปที่นั่นดังนั้นฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร แต่ฉันได้ยินมาว่าเจ็ดนิกายแห่งพันธมิตรเป็นเพียงพลังพิเศษที่ค่อนข้างดีในพื้นที่นอกชายฝั่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ฉันคิดว่า เมื่อเทียบกับภาคส่วนเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดแล้ว มันอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด แน่นอนว่านี่เป็นคำที่พูดกันสำหรับกลุ่มเล็กๆ เช่นเจ็ดเนตรโลหิตของทวีปหนานหวงก็ถือว่าเป็นยักษ์แล้ว เมื่อฟังคำพูดของบรรพบุรุษของสำนักวัชระ จิตใจของสวีชิงก็ปั่นป่วนและเขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังโลกที่ห่างไกล นี่คืออีกหนึ่งความรู้ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับโลกนี้